พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลหรือบิ๊กต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นตั้ง3ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนั่งรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจโดยขาดจากตำแหน่งเดิมวันที่ 2 ตุลาคม 2566 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตร.พลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลผู้บัญชาการสกพ.ได้มีหนังสือบันทึกข้อความส่วนราชการสกพ.ที่ 0009 เศษ232 ส่วน 5662 เรื่องข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนถึงรองผู้บัญชาการตำรวจและจตช.หรือตำแหน่งเทียบเท่าผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจและรองจตช.หรือตำแหน่งเทียบเท่าผู้บัญชาการและจตร.หรือตำแหน่งเทียบเท่าผู้บังคับการในสังกัดสง.ผู้บัญชาการตำรวจหรือตำแหน่งเทียบเท่าใจความว่าด้วยตำรวจมีคำสั่งที่เศษ566 ส่วน 2566 ลงวันที่ 2 ตุลาคม 66 ให้ข้าราชการตำรวจระดับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจจำนวน 3 รายรักษาราชการแทนในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจและจตช.โดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิมทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 66 เป็นต้นไป ทั้งนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจได้ลงนามในคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เศษ566 ส่วน 2566 ลงวันที่ 2 ตุลาคม 2566 เรื่องให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนใจความว่าด้วยสิ้นปีงบประมาณพ.ศ. 2566 มีข้าราชการตำรวจดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติพ้นจากตำแหน่งและพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุ ส่งผลให้มีตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติว่างลงซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญในการกำกับบริหารราชการสั่งและปฏิบัติราชการแทนตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบอำนาจหน้าที่และกำหนดลักษณะงานให้รับผิดชอบรวมถึงกำกับดูแลศูนย์ปฏิบัติการต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 105 แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 จึงให้ข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทนโดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่เดิมดังนี้ 1. พลตำรวจโทไกรบุญสวดทรงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนจเรตำรวจแห่งชาติ 2. พลตำรวจโทสราวุธการพาณิชย์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ 3. พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ 2 ตุลาคม พ.ศ. 2566